สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผมนะทำคลิปวันนี้วันที่ สี่ ไม่สี่ก็ห้านี่แหละครับ กุมภาปีหกแปด วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูครับว่า เวลาเราปลูกผักสลัดในหนึ่งกล่องเนี่ยมันโตไม่เท่ากัน ผมเคยทำคลิปนี้หลายหลายครั้งมากเลยครับ แต่เพื่อนๆหลายๆคนก็ค้นหาไม่เจอเนาะไม่เป็นไรผมทำให้ใหม่ แล้วมาดูครับว่ามันมีสาเหตุอะไรบ้างที่ทำให้ผักสลัดในแต่ละกล่องเนี่ยโตไม่เท่ากัน ซึ่งตรงนี้เอาไปปรับใช้นะครับ สำหรับเพื่อนที่ไม่เคยดูคลิปผมเนาะผมทำผักไฮโดรตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ครับก็หลายปีแล้ว ก็ มันคืออาชีพผมเนาะ ผมขายให้ร้านอาหารญี่ปุ่นให้โรงแรมเป็นหลักวันนี้จะพามาดูครับว่าต้นผักที่โตไม่เท่ากันนะเป็นเพราะอะไรบ้างอขออนุญาตสลับกล้องมาดูครับ อ่ะมาดูครับ อันนี้เป็นโรงหลังบ้านหลังบ้านจริงๆ <laughs> นี่ครับ พามาดูครับ สาเหตุที่โตไม่เท่ากันเนี่ยอย่างแรกเลยคือ ชนิดของผักที่ปลูกเนี่ยอย่างในหนึ่งกล่องเนี่ย เราปลูกหลายชนิด แน่นอนครับ มันก็จะมีผักที่มันดูดปุ๋ยได้เร็วกว่าตัวอื่น อย่างเช่นกล่องเนี่ยผมปลูกมี Butterhead Red Oak แล้วก็ Green Cos ซึ่งผมเลือกตรงนี้เป็น Green Cos เพราะว่า นี่ฮะแดดมันเปลี่ยนทิศมันส่องมาโดนตรงนี้เต็มๆ ตรงไหนที่แดดแรงๆใส่ Green Cos เลยครับ รับไหว อย่างแรกเลยก็คือชนิดที่เราปลูกในแต่ละกล่อง เป็นไปได้ปลูกกล่องละอย่างละชนิดนะครับ ไม่ต้องปลูก อ่า ไม่ต้องปลูกปนกัน แต่ถ้าอยากปลูกเอาสวยเอาแดงเอาเขียวแดงเอาเขียวก็ได้ครับ ได้ไม่เป็นไรสำหรับช่วงนี้นะ ช่วงที่ผมทำคลิปเนี่ยนะ ถ้าเป็นถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนหน้าฝน ปลูกคละชนิดกัน โอกาสที่จะโตทันกันยากครับ อย่างหน้าอย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยแค่ Red Oak กับ Green Oak เนี่ยก็โตต่างกันแล้วนะครับ เพิ่งมาโตเท่ากันทันกันก็ปลายเดือนเอ้ยปลายปีหกเจ็ดที่ผ่านมาช่วงนี้เองอ่ะอย่างแรกนะครับหนึ่งชนิดหนึ่งกล่อง อย่างที่สอง ชนิดเดียวกัน แต่ ฝั่งหนึ่งโต ฝั่งหนึ่งไม่โต อันนี้ไม่ยากครับ กล่องมันเอียง มันเอียงทางนั้นได้น้ำมากกว่า ทางนี้ได้น้ำน้อยกว่า แค่นั้นเลยครับ มันก็เลยโต ฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งไม่โต วิธีการถ้ากล่องเอียงถ้าเกิดเราขี้เกียจเลยนะ อ่ะ ยกฝามาอย่างนี้ ก็สลับด้านครับนี่ เอาอีกด้านหนึ่งมาอยู่ทางนี้ เปลี่ยนกันครับ เอาด้านที่น้ำน้อยไปอยู่ฝั่งที่น้ำมาก สามวันครั้งสี่วันครั้งก็ได้ครับ สลับสักสามรอบแค่นั้นครับเขาก็จะโตทันกันเอง อ่านี่อย่างที่สองนะครับ คือกล่องมันเอียง อย่างที่สาม มันมีบางต้นที่ไม่โต บางต้นที่ไม่โตผมเชื่อเพื่อนๆหลายคนเจอครับ อย่างแรกซึ่งมันเกิดขึ้นได้น้อยมากก็คือ เราเอาต้นพันธุ์ที่มาปลูกเนี่ยไม่ค่อยสมบูรณ์เราเสียดายพันธุ์เราคิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมันโตทันกัน อันนั้นก็มีผลนะครับ อย่างที่สองต้นก็โตเท่ากันนะครับ แต่ว่าเวลาปลูกไปทำไมมันเล็กกว่า อันนี้สาเหตุก็คือบางทีตอนที่เราจับ ใส่ถ้วยปลูกเนี่ย เราอาจจะระวังแล้วก็จริงแต่มันระวังยังไม่มากพอมันอาจจะทำให้โคนเขาหักเข้าอะไรมั่ง มันก็เลยโตช้ากว่าตัวอื่น แค่นั้นครับ ส่วนที่โตช้ากว่าตัวอื่น แบบนั้นส่วนใหญ่จะเป็นกับฟิเลครับเพราะฟิเลมันเปราะเนาะลงนิดหน่อยก็พวกผ้าพวกผ้าหักแล้วอืมอันนี้ครับก็ไปดูเอา แล้ว ที่ผมเจอ ส่วนใหญ่เลยนะครับที่ต้นผักโตไม่เท่ากันก็จะเป็น กรณีนี้แหละฮะที่ เอาชนิดอื่นมาปลูกปนกันเนี่ยมันก็จะโตชนิดโตที่ก็จะโตเร็วกว่าเดี๋ยวผมมีอยู่ตรงนู้นนิดนึงที่มันเป็น รุ่นโต เดี๋ยวพามาดู ถ้าอยู่ๆตายแบบนี้เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ เนี่ยผมรู้เลยยังไม่เปิดฝาก็รู้ น้ำในรังมันรั่ว แน่จริงไหมร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับไม่เป็นไร ให้วัวกิน น้ำในรังรั่วก็ อาจจะเป็นเพราะมดไปเจาะถุงดำครับแค่นั้นมันก็จะขาดแล้วก็เป็นแบบนั้นอันนี้ที่ผมทำคลิปไปก่อนที่ว่า เติมปุ๋ยบีทีหลังเติมหลังจนรุ่นเดียวกันเกือบจะเก็บอะผมค่อยเติมมันก็มานะ อืมอ่ะทีนี้มาดูครับที่ผมว่าเหลือนิดหน่อย นี่ อันนี้ยังไม่เก็บหรอกนะครับมันยังไม่โตดูฮะชนิดต่างกัน มันโตไม่เท่ากันอย่างเห็นได้ชัดดูอย่างกล่องนี้ อือหือเห็นได้ชัดเลยครับนี่ อืมโตไม่เท่ากัน ยิ่งถ้าเป็น green cos ด้วยแล้วนี่โอ้โหถ้าต้นนี้แบบนี้หนอนครับ หนอนกับ butterhead เนี่ย ถ้าเขาเข้าไปเนี่ยคือ บันเทิงเลยนะครับ มันจะเข้าไปจัดการข้างในเลยวิธีการของผมก็คือผมเอาออก ผมกลัวมันลามไปต้นอื่นอันนี้ ก็เอาไปกินได้ครับเราก็ไปแกะดูนะเดี๋ยวผมแกะดูว่ามีหนอนอยู่ตรงไหน เนี่ยเห็นขี้ก็ขี้หนอนเลยเนี่ยแบบนี้เพราะ butterhead ก็ห่อกลางเนาะ ถ้าเก็บไว้เนี่ยพอก็ห่อแบบนี้เสร็จหนอนเข้าไปอยู่ข้างในเนี่ยถ้าหนอนเข้าไปอยู่ข้างในเรียบร้อยเลยนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้แต่ผมก็เจ้าของกินจนเบื่อแล้วเนาะถ้ามันมีหนอนแบบนี้ผมโยนให้ปลากินครับ นู่นแบบนี้เลย อย่าเสียดายนะครับถ้าหนอนกิน butterhead เนี่ยมันจะเจาะไปข้างใน เห็นไหมครับ อืมหนอนเริ่มมาแล้ว แค่นี้ฮะก็จัดการเขา หนึ่งกล่องโตไม่เท่ากันหลักๆเลยแค่นี้ฮะสรุปให้ฟัง เอาชนิดอื่นมาปลูกปนกันในหนึ่งกล่องอย่างที่สองก็คือกล่องมันเอียงอย่างที่สามก็คือต้นพันธุ์ที่เอามาปลูกมันไม่แข็งแรงอย่างที่สี่ต้นพันธุ์แข็งแรงแล้วก็จริงแต่เวลาเราปลูกเนี่ย เราอาจจะระวังไม่เพียงพอมันก็เลยทำให้อ่า มันหักมัน มันบาดเจ็บรากขาดอะไรก็แล้วแต่ครับมันมีปัจจัยหลายอย่างในส่วนที่ต้นแข็งแรงแล้วแล้วเราปลูกแล้วมันโตไม่เท่ากัน ก็แค่นี้นะฮะ ไม่ยากเลยปรับใช้เอานะครับในส่วนตรงนี้สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับพาเพื่อนมาดูต้นพันธุ์เอ้ยต้นผักสลัดที่เราปลูกแล้วมันโตไม่เท่ากันก็ลองไปปรับใช้เอานะครับมันต้องมีบางอย่างที่เราอาจจะผิดพลาดไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับรอบนี้ช่างมันรอบหน้าก็ปลูกใหม่แค่นั้นเองครับมันไม่ได้ยากเลยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ